สวัสดีค่ะ พี่กระต่ายจากเพจญี่ปุ่นย่อยง่ายเองนะคะ คลิปนี้พวกเราทีม เอ็น สอง มาติวสอบการอ่านบทความขนาดสั้นเรื่องที่ สาม กันค่ะ หน้าตาของข้อสอบเป็นแบบนี้นะคะ เป็นจดหมายเวียนในบริษัทค่ะ เรามาดูโจทย์กับ choice กันก่อน โจทย์ข้อที่ ห้าสิบเจ็ด เขาถามว่า ฮาซามิ เอส เอ บี นิซุยเตะ 各課はどうするように言われているかเกี่ยวกับกรรไกร เอส เอ บี แต่ละฝ่ายถูกบอกให้ทำอย่างไร Choice ที่หนึ่ง欠陥があるものをろくがつにじゅういちにちまでに会計課に渡すส่งของที่มีข้อบกพร่องมาที่ฝ่ายบัญชีภายใน ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน Choice ที่สอง欠陥があるものをろくがつにじゅうににちまでに三村株式会社に発送するส่งของที่มีข้อบกพร่องไปที่บริษัทจำกัดมิมุระภายใน ยี่สิบสอง มิถุนายน Choice ที่สามすべてをろくがつにじゅういちにちまでに会計課に渡すส่งทั้งหมดไปที่ฝ่ายบัญชีภายใน ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน และ Choice ที่สี่すべてをろくがつにじゅうににちまでに三村株式会社に発送するส่งทั้งหมดไปที่บริษัทจำกัดมิมุระภายใน ยี่สิบสอง มิถุนายน หนังสือเวียนที่เรากำลังจะได้อ่านในข้อที่ ห้าสิบเจ็ด นี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับกรรไกรรุ่น เอส เอ บี นะคะ เขาร้องขอให้ทุกแผนกจัดการอย่างไรคะ เรามาอ่านเนื้อหาของจดหมายเวียนกันเลยค่ะ ย่อหน้าแรกมีประโยคเดียวเลยค่ะ เต็มย่อหน้าเลยนะคะ เขาบอกว่ามิมุระคาบุชิกิไกชาเซฮาซามิ เอส บี เอ โนะไคชูโคคังนิซุยเตะมิมุระคาบุชิกิไกชาโยริฮาซามิ เอส บี เอ นิเคคังกะฮักเค็งซาเรตะทาเม全製品を回収し交換を行うとの発表がありましたเกี่ยวกับการเรียกคืน แลกเปลี่ยน กรรไกรรุ่น เอส บี เอ ที่ผลิตโดยบริษัทจำกัดมิมุระ มีประกาศว่าจะดำเนินการเรียกคืน แลกเปลี่ยนสินค้าทั้งหมด เพราะถูกค้นพบข้อบกพร่องที่กรรไกร จากบริษัทจำกัดมิมุระ ย่อหน้าที่สองประโยคแรกค่ะ 会計課で調べたところ購入記憶がありましたので、三村株式会社に交換を依頼します。เนื่องจากมีบันทึกการสั่งซื้อที่ตรวจสอบแล้วที่ฝ่ายบัญชี จึงขอรบกวนเปลี่ยนจากบริษัทจำกัดมิมุระ ในที่นี้ก็คือขอไหว้วานบริษัทมิมุระทำการเปลี่ยนกรรไกรที่มีปัญหาให้หน่อยค่ะ ประโยคถัดมาของย่อหน้าที่สองつきましては各課でハサミエスビーエーをまとめて会計課までお持ちくださいดังนั้นทุกแผนก กรุณารวบรวมกรรไกรรุ่น เอส บี เอ และนำมาที่ฝ่ายบัญชี และประโยคสุดท้ายค่ะろくがつにじゅうににち木に発送を予定しているため必ずろくがつにじゅういちにち水までにお持ちくださいเพราะกำหนดส่งในวันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ดังนั้นกรุณานำมาภายในวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน มีการตรวจพบข้อบกพร่องของกรรไกรรุ่น เอส บี เอ นะคะ ดังนั้นภายในบริษัทเนี้ยเขาก็เลยส่งหนังสือเวียนไปยังแผนกต่างๆ ว่าให้รวบรวมกรรไกรมาที่ฝ่ายบัญชีเพื่อที่จะนำส่งไปยังบริษัทจำกัดมิมุระค่ะ ดังนั้นสิ่งที่แต่ละแผนกต้องทำคืออะไรคะ ต้องจัดการยังไง ก็ต้องส่งของทั้งหมดไปที่ฝ่ายบัญชีภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนค่ะ เพื่อที่วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนจะได้จัดส่งไปที่บริษัทจำกัดมิมุระต่อไป ต้องเก็บรวบรวมกรรไกรรุ่น เอส บี เอ ทั้งหมดทุกชิ้นทุกอันมาที่ฝ่ายบัญชีนะคะ ไม่ได้เก็บรวบรวมเฉพาะตัวที่มีปัญหานะ แต่เก็บมาทั้งหมดเลย จะมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาเก็บรวบรวมมาให้หมดค่ะ รู้ได้ยังไง รู้จากข้อความตรงส่วนนี้ค่ะ เซนเซฮินโอไคชูชิโคคังโอโอโคนาอุ จะเรียกคืนแล้วก็แลกเปลี่ยนสินค้าทั้งหมดเลยค่ะ นำมาคืนฉันนะ แล้วฉันจะเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบ JLPT ระดับ เอ็น สอง อยู่นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่องญี่ปุ่นย่อยง่าย พี่กระต่ายรบกวนกดกันคนละหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปออกมาอีกเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะที่ดูกันมาจนจบเลย มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ